บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เอ็น ที ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ
ศูนย์บริการลูกค้าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สาขาชัยนาทหนึ่ง หรือ เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง บริหารงานโดย นางพนิพาสุดมี ผู้จัดการศูนย์บริการลูกค้า อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายจักรธรอักษรดี โทรศัพท์จังหวัดชัยนาท ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าหก ถนนลูกเสือหนึ่ง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท มีพนักงานประจำและพนักงานนิติบุคคลประจำศูนย์บริการจำนวน ห้า คน เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยไม่หยุดพักเที่ยง เขตพื้นที่ความรับผิดชอบ ครอบคลุม สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอมโนรม อำเภอวัดสิงห์ อำเภอหนองมะโมง จำนวนผู้ใช้บริการโทรศัพท์พื้นฐานและอินเทอร์เน็ตรวม ห้าพันหกร้อย เลขหมาย เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง อยู่ในย่านชุมชนใจกลางเมือง ใกล้สถานที่ราชการ เช่น โรงพยาบาลประจำจังหวัด วิทยาลัยเทคนิคชัยนาท มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางชัดเจน รวมทั้งระบุตำแหน่งที่ตั้งในแมปของ Citizen Info การจัดทำผังระบบขนส่งสาธารณะ มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ เพื่อสะดวกต่อการเดินทางให้กับผู้มาใช้บริการ โดยมุ่งเน้นดำเนินการตามมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ที่ให้ประชาชนผู้รับบริการสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ได้อย่างง่ายสะดวกและรวดเร็ว เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง จัดสถานที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการโดยมีช่องจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เป็นสัดส่วนชัดเจน การออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ที่ไม่สามารถขึ้นไปใช้บริการได้สะดวก โดยจัดที่จอดรถสำหรับผู้พิการ กำหนดจุดติดตั้งกระดิ่งให้มีสัญญาณเสียง และแสงขอความช่วยเหลือ พร้อมทั้งจัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยบริการอำนวยความสะดวกด้วยไมตรีจิต มีการออกแบบผังงาน แนะนำขั้นตอนการให้บริการก่อนเข้าสู่จุดรับบริการ และระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการ เพื่อสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว สถานที่ภายในศูนย์บริการออกแบบพื้นที่ในลักษณะโปร่ง โล่ง สบาย ดูทันสมัย มีแสงสว่าง จัดให้มีจุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ แว่นสายตา ปลั๊กไฟ บริการ ไวไฟ อินเทอร์เน็ต มีมุมพักผ่อนไว้ให้บริการ ในสภาวะช่วงเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง มุ่งเน้นความสำคัญของความสะอาด ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค จัดให้มีอ่างล้างมือที่คิดค้นจากตู้โทรศัพท์สาธารณะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ เอ็น ที มาดัดแปลงเป็นอ่างล้างมือ และประยุกต์ใช้ ส่งมอบให้ทุกศูนย์บริการ มีพร้อมใช้ทุกแห่ง พร้อมเจลทำความสะอาด เพื่อสร้างความมั่นใจต่อผู้มาใช้บริการ ตั้งไว้บริเวณด้านหน้าก่อนเข้าสู่จุดรับบริการ มีแม่บ้านทำความสะอาดห้องน้ำ และจุดที่ผู้รับบริการสัมผัสบ่อยๆ ทุกชั่วโมง มีเก้าอี้นั่งรอรับบริการ โดยเว้นระยะห่าง Social Distance เอ็น ที ชัยนาท มุ่งเน้นสุขภาพส่วนรวม โดยกำหนดภายในศูนย์บริการเป็นเขตพื้นที่ปลอดบุหรี่ เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง ได้จัดจุดคัดกรองก่อนเข้าสู่จุดรับบริการ โดยให้ผู้รับบริการสวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิแบบไร้สัมผัส สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ หรือลงชื่อในสมุดที่จัดเตรียมไว้ให้ มีการใช้ระบบจัดการคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม และจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำจุด คอยให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดความสะดวก ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ ช่วยเตรียมเอกสารหรือกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ และให้รวดเร็วเพื่อลดระยะเวลารอคอย มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ จุดประเมินความพึงพอใจ เพื่อให้มีการพัฒนาปรับปรุงงานบริการอย่างต่อเนื่อง เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง ได้นำระบบการให้คะแนนความพึงพอใจ สมายบอก มาใช้ในทุกจุดที่ให้บริการ และนำผลคะแนนที่ได้มาพัฒนาปรับปรุง เอ็น ที ชัยนาท ได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน ระเบียบวิธีการปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐาน มีการอบรมให้ความรู้เพื่อเพิ่มทักษะในการปฏิบัติงาน การอบรมสัมมนาในหลักสูตรต่างๆ ทางด้านการบริการ และความรู้ที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้พนักงานสามารถปฏิบัติงานแทนกันได้ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า โครงการเพื่อสังคม เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง ได้ส่งมอบตู้โทรศัพท์สาธารณะ ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท สำหรับตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ ตู้ โดยได้ดัดแปลงตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว นำมาปรับปรุงใช้เป็นตู้ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปใช้ประโยชน์กับสถานพยาบาลในพื้นที่จังหวัดชัยนาท ศูนย์บริการลูกค้า เอ็น ที ชัยนาทหนึ่ง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าสู่ศูนย์ราชการสะดวก โดยมุ่งเน้นให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว และสร้างความพึงพอใจสูงสุด ขอบคุณค่ะ